สวัสดีครับทุกคนครับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับครูพิวัตรปั้นช่างแม็กนะครับนิวเมติกเหมือนกันนะครับ มาดูกัน ถ้าสมมุติผมมีกระบอกอยู่ 1 ตัวนะครับ กระบอกอยู่ 2 ตัวนะครับ คราวนี้เนี่ยกระบอกนี้ตั้ง A กระบอกนี้ตั้ง B นะครับ ก็มาดูกันต่อ หลังจากนั้นผมก็จะมีวาล์วอยู่ 1 ตัว ส่วนใหญ่ชอบเรียกกันว่า solenoid valve solenoid valve รู้กันเป็น5/2แล้ว3/2 solenoid valve หรอครับ จะเป็นลักษณะยังไง ก็ชื่อมันนะคือ5/2นะครับ ชื่อมันคือ5/2แล้วทำงานด้วยอะไร นี่คือความท้าทายนะครับ มาดูอีกฝั่งหนึ่งอีกฝั่งหนึ่งเป็นอย่างนี้นะครับ แล้วก็เราเคลื่อนที่ลงมา แล้วเคลื่อนที่ขึ้นไป เคลื่อนที่ขึ้นไป วิธีเขียนเขียนประมาณอย่างนี้แหละครับนะครับ ก็อาจจะตัวหนังสือไม่สวยหน่อย แต่ว่ามันมีหลักการความรู้อยู่ คราวนี้ผมขออนุญาตจ่ายลมแบบตรงๆไปเลยนะครับ แล้วเข้าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เข้านี่ ต้องเขียน 2 4ไหมครับ หรือว่าจำเป็นต้องเขียนไหม ขออนุญาตไม่เขียนนะครับเดี๋ยวจะพูดทำไมนะครับ อันนี้เป็น Y3 เพราะฉะนั้นในสิ่งที่ในการออกแบบเนี่ยสังเกตไหมครับ การแกะแบบการออกแบบการเขียนวงจรเขาเขียนกันยังไงนะครับ มาดูกัน A บวกเนี่ยหมายถึงมาทางนี้ A ลบเนี่ยหมายถึงมาทางนี้ คือกระบอกสูบเนี่ยเคลื่อนที่ออกเนี่ยคือบวก เข้าเนี่ยคือลบ B บวกเช่นเดียวกัน ออกเนี่ยคือบวก ลบนี่คือเข้ามาทางนี้นะครับ ก็คือเข้ามาอย่างนี้นะครับ step การเขียนทั่วไปที่เราถูกสอนกันทั่วไปเนี่ยนะครับเอาให้ชัดก่อนไม่ซูมไม่ค่อยชัดมาละ step ทั่วไปที่การสอนโดยทั่วไปเนี่ยสังเกตได้ว่าถ้าเป็นลักษณะของ A บวก สมมุติกระบอกสูบ A บวก B บวก A ลบ B ลบ B ลบนะครับ B ลบนั่นเอง อันนี้ก็คือลักษณะของ S1 S2 S3 แล้วก็ S4 นี่มันเป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วคราวนี้เรากด start หรือ stop นะครับ start ตัวเดียวก่อนก็ได้นะครับ สั่งให้ A บวก แล้ว A บวกเคลื่อนที่ไปชนอะไรครับ S2 สั่งให้ B บวก เคลื่อนที่ไปชน S4 สั่งให้ A ลบ เคลื่อนที่ไปชน S1 สั่งให้ B ลบ เคลื่อนที่ไปชน S3 แสดงว่า S3 กับตัว ST เนี่ยอนุกรมกันนะครับ แต่ของผมเนี่ยเวลาจะเรียนรู้เนี่ยผมไม่ไอตัวนี้อาจจะเป็นแบบหนึ่งนะครับเขาเรียก alphabetic dictionary flow diagram อย่าเรียกเลยครับยาวนะครับ แต่ว่าผมเรียก SFC อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ฟังก์ชัน0เนี่ยผมชอบเขียนมากกด start แล้วไปสั่งให้ เกิดการ set y 1 set ก็คือ on y 1 y 1 on แล้วไปชนอะไรครับ s 2 s 2ก็เป็น step input ต่อไป step ที่ 2 สั่ง set b บวกจะออกได้ก็คือ y 3เห็นไหมครับ ไปชนอะไรครับ s 4 s 4สั่งให้อะไรครับต่อครับนี่ a ลบ a จะลบได้ก็คือ set y 2เห็นไหมครับ ไปชนอะไรครับ ไปชน s 1แล้ว s 1สั่ง step ต่อไปก็คือ step ที่ 4 นะครับ เป็นอะไรครับ reset ครับ เพราะ y 3จะเข้าได้ต้อง reset y 3ไปชน s 3เห็นไหมครับ พอชน s 3แล้วเกิดอะไรขึ้น วิ่งขึ้นมาข้างบนเลยนะครับ นี่ start กับ S3 อนุกรมกัน พอคราวนี้ผมเขียนแกะวงจรเนี่ย ผมก็เขียนอันนี้ 24 โวลต์ฮะผมแกะละ กด start นี่ start สั่งให้อนุกรมกับ S3 S3 เป็นลูกกลมๆนี้แล้วจุด S3 แล้วไปชนอะไรครับ แล้วไปชน y ไปอะไรครับ set y 1เห็นไหมฮะ นี่ก็คือ 0 โวลต์ เห็นไหม ง่ายมากเลย เห็นไหม หลังจากนั้น step ต่อไปทำไงครับ ไปชน S2 S2 สั่งอะไรครับ set y 3 set y 3มันเซตตรงๆไม่ได้ มันต้อง set k1 ก่อน แล้ว k1 มา latching แล้ว k1 ก็ไปสั่ง k1 ก็ไปสั่งให้ y 3ทำงาน เห็นไหมครับ y 3ทำงานแล้ว เห็นไหม ง่ายไหมครับ คราวนี้ไปชนอะไรครับ S4 step ต่อไปคือ S4 เกิดอะไรขึ้น set y 2ก็ set เลย y 2เห็นไหมครับ ง่ายไหม แล้วคราวนี้ S1 มาทำการอะไรครับ reset เห็นไหมครับ S1 มาทำการ reset ปกติปิด reset ไปชนอะไรครบ loop ทำงานแล้ว เห็นไหมครับ step 2 3 4 5 เห็นไหมครับ ง่ายไหมในการออกแบบ เป็นอะไรที่ง่ายมากเห็นไหมครับ มันง่ายและสะดวกอย่างนี้นี่เอง เพราะฉะนั้นผมเวลาผมดีไซน์ผมจะดีไซน์ฝั่งตัวนี้ออกมาก่อน อันนี้เป็นสำคัญแล้วก็แกะมาเป็นตัวนี้ ผมสามารถดัดแปลงไปเป็น PLC ต่อได้นะครับ เดี๋ยวค่อยเจอกันตอน PLC ต่อนะครับ อันนี้คือ Electro Pneumatic นั่นเองนะครับ ภาพครบไหมครับ ครบ ขอบคุณครับ ผมครูวัดปั้นช่างแมคขานะครับ